อะไรนะเขาเรียกฝักมันร่วงนะคะ ฝักมันร่วงก็เอาเมล็ดมัน ไปเพาะได้บางทีมันก็งอกเต็มค่ะถ้าไป ที่สวนนะมันงอกเองด้วยนะ เยอะมากเลย ขออภัยเด้อที่เดิน เดินแล้วกล้องสะเทือนนะคะเนาะ อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณ แซ่บนัวครัวทองเนาะ เหนื่อย <laughs> เยอะมาก นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะลงช็อตสักหน่อย ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็จะขอตัวลงไลฟ์เลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ ยี่สิบนาทีแล้วกันเนาะ เอาสักยี่สิบนาทีนะคะเนาะ แก้วถึงจะลงไลฟ์นะคะเนาะอีกสักห้านาทีแม่แก้วจะทำ เป็นไฮไลท์ให้ดูนะคะเนาะ ดอกแคดอกแคนาดอกแคนา ขอบคุณนะคะ ทำส้มได้ค่ะเนี่ย ยังไม่ได้เก็บอีกต้นหนึ่งค่ะสองต้นอีกสองต้นเนาะ นี่ต้นเดียว อันนี้เก็บมาต้นเดียวค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เอาเกสรออกนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำเนาะ ถ้าแม่แก้วเอาทำแกงเนาะแม่แก้วก็จะเอาแค่ตรงนี้เองไม่เอาก้านมัน แกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ สวยไหมคะนี่ เหมือนปีนะคะมันจะเหมือนปีนะนี่ ลักษณะเหมือนปี ปีโบราณเนาะ เยอะมากเลยค่ะเนี่ย กินไม่หมด แต่ถ้าเราจะเก็บไว้กินนานเนาะพอลวกเสร็จ ลวกเสร็จแล้วเราก็มาลวกน้ำเย็นลวกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็ปั้นค่ะปั้นปั้น ปั้นแล้วก็เก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็น ช่องฟิตไว้เลย ตอนนี้มันยังกิน กินได้อยู่ถ้ามันหมดแล้วเราหิวเราก็เอาอันที่เราเก็บไว้ในช่องฟิตนั่นแหละ เอาออกมา ออกมาต้มใหม่ลวกใหม่นะคะเนาะ มันมันกินได้ เมื่อเช้านี้มีกลิ่นหอมๆด้วยนะ ตื่นมาก็จะมีกลิ่นหอมเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะตากแห้งไว้นะคะ อันนี้ตากแห้งไว้สองสาม สองสามวันแล้วก็มัด ใช้หนังยางมัดเนาะแต่อันนี้แม่แก้วต้องแกะอันนี้ออกก่อนค่ะเนี่ย แม่แก้วจะต้องแกะเอาเกสรออกก่อนแล้วถึงจะ ตากต่อนะคะเนาะ เวลาเรา อันนี้เอาแขวนไว้ก็ได้ใส่ถุงพลาสติกแขวนไว้ก็ได้นะคะเราก็ต้องแกะออกมาเหมือนกันค่ะนี่ แกะออกมาก็แกะเกสรออกมาเหมือนกันนะคะเนาะนี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ แก้วจะทำไฮไลท์ให้ดูนะคะเนาะประโยชน์ของดอกแคนี่มันต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ต้านอนุอนุมูลอิสระเนาะ ดอกแคนา จะเรียกแคนาก็ได้แคป่าก็ได้นะคะเนาะ แกะออกมาแล้วมันก็จะไม่ขม อันนี้มันจะขม เกสรของมันนี่มันจะขม อันนี้เราก็จะล้างน้ำนะคะ ล้างก็ล้าง ล้างเบาๆเนาะแกว่งแกว่งแกว่งต้ม ถ้าต้มก็เอา เมื่อวานนี้ซุปใส่ปลาทูค่ะ เมื่อวานนี้ซุปใส่ปลาทูเดี๋ยวแม่แก้วจะลงจะลงช็อตนะคะเดี๋ยวไม่ช็อตก็คลิปยาวนี่แหละค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ยังไม่มีคลิปลงเนาะ วันนี้ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ทำคลิปเลยนะคะเนาะจอดทำอาหารเช้าก่อนนะคะ แม่แก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้าล้านดวงใจค่ะ ตอนแม่แก้วเดินนั้น น่าจะเวียนหัวเนาะ น่าจะเวียนหัวใช่ไหม ขอทำไฮไลท์สักไฮไลท์ค่ะ